เด่นตัวเดียวไม่เคยพลาดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นให้เก้าเด่นเก้านะครับ รองเจ็ดแต่เลขของคุณยายกอดข้อกันมานะครับเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับสำหรับงวดนี้คุณยายเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใด
ตรงเป๊ะแล้วแม่เนาะ
ให้ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ
ผู้ใดไอ้เขาก็ยังบอกว่าถ้าคนไตเขาเล่นร้อยนะเล่นเล่นนะเขาเล่นร้อย
ครับ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ดิลูก นะวันเดียวลูก
ยายสวัสดีครับยาย
แล้วแต่ย่ายงวนขาดเป็นขาด
อ่ะ
โอ้พี่น้องค่ะ
มามาแสดงความดีใจ
เลขเหลือห้าสิบใบ
นั่น
ฮะ
เลขขายบ่เมื่อเหลือห้าสิบใบก็นั่นแหละกำไรห้าสิบใบตังเลย
ผมโอ้
ที่แรกว่า
ครับ
พอเลย
ที่แรกว่าที่มาอยู่หนูมาบ่ทันแม่ หนูไป ทางไกล
แต่ว่าเด่นเขานั่นแน่อีหลี
แม่นครับน้องแม่ เห็นบ่
เออแม่นเออ
กอดข้อกันมาเลย
เออนั่นแหละ
เจ็ดกับเก้า
โอ้ยเลยอีแม่คือ
เออ
คุณแม่
คักแท้
กอดข้อกันมาเลยครับเนี่ย
เสียอย่างเดียวพี่น้องเฮาบ่ได้ให้กอด
เออเขาบอกให้กอด
โอ้กะ
เขาบอกให้กอดแต่ว่าเด่นเจ้ากันยังว่าอาจารย์เราซื้อเต็มแล้วเราซื้อ โหนไอ้โหนแชลมเลี่ยมเพชรรัตน์
นั่นเห็น
ครับ
ซื้อเหล้าน่ะ
บ่ล่ะ
โหน
นี่เด้สมมตินี่
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้พี่
แชลม
เออ
น้อง
นี่เด็สมมติที่ว่าเขาเป็นสมมติเลขว่าว่าไม่สมมติเลขสมมติเขาเตือน
เสียดายนะคะท่านผู้ชม
ครับ
จ้าแม่
นี่ เขาก็มีประวัติบอกเขานี่โหนแชลมเลี่ยมเพชรรัตน์นี่
ค่ะ
โหนแชลม
โอ
เออนี่นี่
้สุดยอดมาก
เลี่ยมเพชรรัตน์
เออนี่คือของนี่
เลยนะคะ
นั่น
อีกเล่มหนึ่งต่างหากดิ
อันนี้ก็มีอีกเล่มหนึงอีก
ครับ
เออก็อยู่ในบทเดียวกันนี่แหละนี่เห็นบ่
จ้า
แต่ว่าผู้ใดทองได้ยังได้ได้ก็ยังว่าเลขกันนะ
แต่ว่าบางเทื่อมันก็ต้องนั่ง
อืมครับ
มันบ่มีสมาธิแล้วเนาะ
พิจารณาคักๆเนาะแม่เนาะ
ไอ้ไอ้ เลขกับธนาคารก็บ่เปิดเลขเหลือห้าสิบมือนี่
อืมผมก็เลยมาซอยแม่เลย
ห้าสิบ
ห้าสิบนั่นแหละเป็นกำไร
ครับ
เสียดายอยู่แม่ไม่ได้มาซอยแม่เลยก่อน
เออ เออกล่องอีลี่
ว่าถูกรางวัลใหญ่บ่แม่ที่มันเหลือ
อืม
บ่ถือจักตัว
ฮะตัวเอาบ่แม่
เออบ่ท่านในตัวไอ้รางวัลตัวแต่เป็นสามตัวหน้าหลัง
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็นี่แหละที่ก็แจ้งว่าแม่ว่าเขาให้เขาดีอยู่นี่เด็ก
ครับ
จ้ะ
นี่เด็กเจ็ดกับเก้าของเขาสิบหกเมษากันนี่เด็ก
ตำรา
อ่า
อืม
เทวดาของแม่นะคะท่านผู้ชม
อ่า อ่างวดนี่แหละแปดกับสี่
นี่
แล้วสามตัวนี่ละนี่
กระดาษมาเลย
นี่สามตัวนี่ละนี่จักสีมา
ฮะ
เนี่ย
ตัวไหนนี่นี่
สามตัวนี้
เออ
ไปแม่บุญธรรมไปเอากระดาษ
นี่
โอ้ยเดี๋ยวเอากระดาษมาจดก่อนนะสัตว์
มาจดไว้ก่อน
เขาเขามีให้เขาเลยเขาไม่ต้องไปหายากนี่นี่
ค่ะคนเขียนมาให้เขาเลย
เออเดี๋ยวก็ถ้าว่าสองตัวนี้ตรงกันก็คือได้ได้คือคือมาเด้
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในชุดเดียวกัน
คัมภีร์เทวดาอีดีต้นนี้พี่น้องค่ะ
อ่า ที่หกเมษา กันสองพฤษภาเด้เนาะ บาทที่นี่นี่
อ่ะถามเบิ้งนะแม่เด้อพี่น้อง
สองพฤษภา นี่
โอ้เสียดายเนาะแม่เนาะ
นี่อ่า นี่
เก้ากับเจ็ดพี่น้องคุณแม่ให้เด่นเก้ากับเจ็ดนะคะแต่ว่าก็บ่ได้จับคู่ให้
นี่ บริจับเพียงแต่ว่าให้ไปนี่เอา
ค่ะแต่ว่าผู้ใดหลุดก็คือมีโอกาสได้เนาะแม่เนาะ
ได้กันยังว่าเขาวิ่งหลาย
อืมค่ะ
อันนี้เป็นแปดกับสามกับแปดกับสี่อันนี้ของไอ้ของไอ้นี่เด้อนี่
ค่ะ
นี่ของไอ้ สิบสองพฤษภามันสิมี ห้า
ค่ะ
เขาคือบ่ขึ้นเบนหายเจ้านี่ช่วงนี้ หนึ่งห้า
คุณแม่ผมเปิดตำราตองวด
เปิด นี่แหละตองงวด
ครับ
หนึ่ง
ยืนซี่ไว้เลยงวดนี่แปดกับสี่อันนี้มันเป็น
ตัวแรกก็แม่
หกกับสี่มันอันเดียวกันอันอันนี้เป็นของอันนี้
เอา เดือนพฤษภานี่มันออกวันที่
สองนี่เด้
สองสองพฤษภา
อืม
นี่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 
เด้ เพราะว่าวันที่หนึ่งมันเป็นวันแรงงานเนาะแม่เนาะ
นี่ แล้วแล้วแล้วบาทที่นี่พวกเขาขึ้นต่อจากอันนี้นี่
ค่ะ
สามตัวนี้นี่สิเป็นเป็นของอันนี้
ค่ะ ค่ะ
สามตัวนี้สิเป็นของไอ้นี่
ค่ะ
แต่ว่าคือแน่ๆคือซีมีคือกัน
ค่ะ
นี่ ซีสีมีคือกัน
อืม
ถามว่าตัวใดคือกันเอายืนไว้เลยนี่นี่ยืนไว้เลยนี่
อืม
ว่ามาแน่นอน
มาแน่นอน
เออแต่งวดงวดว่างานพวกเขาเขียนวางได้ล่างบนบ่อให้ขาดหาแม่นบ่
ครับ
เออ
ค่ะ
เอาเอาไปไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดิ ล่างบน ล่างบน อย่าขาดห้ากับหกกับหากับมาดิ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเด่นมันมันมาเด่นเดี๋ยวนี้ต้องดึงใส่กันแล้วงวดนี่ ล่างบนหนึ่งกับแปด
ค่ะ
หนึ่งกับแปดนี่แหละ นี่นี่
อ่ะจุด
มันมันแม่นอยู่แต่ขอเป็นโตเดียวดิเป็นตัวเป็นรอดของพวกเขาวิ่งหลาย
เด่น ครับ
เอา
เด็กเด็กเด่นบ่พลาดเนาะแม่เนาะ
มาจด
เลขเด่นนี่เขาบ่พลาดเด้
ครับ
เลขเด่นพลาดยากเนาะแม่เนาะ
เออ พลาดยากเลขเด่นพลาดยาก
แม่มาเบิ่งน้ำแม่ตำรานั่นทำไมอันนั้นแท้
สิบเดี๋ยวเดี๋ยวสิบ
เดี๋ยวให้แม่เบิ่งเลขเจ้าจดแต่เลข
พฤษภา
จดเลขลงแม่บอกแล้วเมื่อกี้
เออนี่มันสิเป็นหนึ่งพฤษภา
ตัวใดเนี่ยล่ะแม่
ไอ้ตัวนี้มันสิมีหามีหากับแปดกับแปดแปดกับสี่นี่แหละที่เด่นงวดนี้
วันที่สอง อ่ะวันงวดนี้เด่นตัวไหนแม่
เด่นแปดกับสี่
เด่นแปดรองสี่อ่ะเอฟแอดมิน
เออแปดกับสี่แน่นอน
แปดกับสี่มาแน่นอนนะคะงวดที่แล้วเก้ากับเจ็ดก็มาแน่นอน
เออนี่ เออ อ่านี่นี่เดี๋ยวให้เขาเบิ่งตัวนี้โลดเอาของเฮามันจะไม่ไปมาว่าเฮาได้
ถูกต้อง
นี่นี่นี่
ให้ก้อนหมูสับมานี่
อืมเออมันมีประจำของมันอยู่แล้วอันนี้
ค่ะ
มันมีประจำของมันอยู่แล้ว
มันมีประจำของมันอยู่แล้วนะคะ
เออมันมีประจำ
ผู้ใดดวงดีก็ถือเด้อพี่น้องเด้อ
เออแต่ว่าคนไหนคนไตน่ะเขาเขาวิ่งหลายเขาเล่นวิ่ง
อืมครับ
เขาเรียนวิ่งไรบ่แม่เขาเน้นเขาเน้นวิ่งแม่นบ่ค่ะ
เออเขาเล่นวิ่งเขาวิ่งตะวิ่ง เออเขาเขาเอิ้นเหล็กวิ่งเหล็กร้อย
ครับ
อืม
แต่ว่าพวกเขาเฮ็ดจังสี่เด้ ถ้า ร้อยตั้ง
ครับ
ร้อยตั้งนี่หมายความว่า
ร้อยตังค์ไปจะได้แม่
ถ้าร้อยตั้งนี่เลขมันออกห้า แปดเก้าแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าตาร้อยตั้งเก้ากลาง
อืม
อืมครับ
ตั้งเก้ากลางเขาตั้งเป็นเก้ากลางมันก็ออกเก้ากลางว่าแม่นร้อยนึงได้ได้เป็นหมื่นพุ่นบ่
อืม บ่จัก
อ๋อครับอืม
แต่ทั้งเฮาเล่นบ่เป็น
ครับครับ
ทางเฮาบ่รู้
เออทั้งเฮาบ่รู้
ต้องให้ในตรงเนาะครับเนาะ
เฮาฮู้แต่ เฮาฮู้แต่สลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องนะคะ
เออ เออ นี่ละเอาแปดกับสี่โลดงวดนี่
แปดกับสี่
เด่นแปดกับสี่ถ้าแม่นว่าสามตัวแม่อันเช็คให้นะจ้ะ
เออนี่ แม่ยังเช็คว่าท่านได้ออกได้แม่ปวดหัวเหล็กเหลือแม่ว่ามีเงินมือแม่สิไปเบิกเงิน
ครับ <laughs> ครับ
เอาเอาเอาแบบจับชุดเต็มมาให้แอดมินก็ได้เพื่อนเอาชุดเต็มไปก่อนจะเอาคัด
มาใส่เยอะ จับ เอา
ให้แม่จับชุดเต็มให้สักวันก็ได้
ชุดเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเลขเลขอันนี้มัน
ถือว่ามาเอาตองวดแล้วมันมาแบบด่วนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแม่เราก็บ่ได้คัดแต่ว่าเพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าเลขออกตัวใด
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นแปดสี่เด้ออยู่นี่ก็มีแปดสี่ อันนี้ก็มีแปดสี่ นี่ก็มีแปดสี่เพราะว่าเลขวันที่สองมันคือกัน
ค่ะ
แต่สิเป็นเทิงเด้อเลขพวกนี้สิเทิงเด้อ
ครับจะอยู่ตั้งทึ่งบ่ครับ
อืม
แต่มันสิอยู่ทางเทิง
แปดสี่
ถ้าถ้าแถวล่างสิอยู่เทิง
แปดสี่บ่แม่
อ่าเดี๋ยวสิเป็นแปดสี่นี่เด้
จ้ะแปดสี่
โอ้กอดข้อกันมาตัวนี้
อ่าแปดสี่
ให้กอดข้อแน่งวดนี่
ครับ
อ่า
เธอมันกอดข้อจังบ่เสียใจงวดบางหันโอ้ย
อ่าแมน เออแต่ว่าเล่มน้อยนี่ย่านที่เป็นลางอยู่
อ่ะ
เป็นแปดห้า
เล่มใหญ่นี่ให้แปดสี่
อ่า อ่า
กอดคอมาเลย
เล่มน้อยนี่คือสิเป็นแปดห้า
อ่ะ คำคำพี
แปดสี่แปดห้า
เออแปดสี่แปดห้า
คำพีเทวดาให้ตัวใดวะ
อืมอืม อยู่วังหันสิบหกเมษาเพิ่นให้
คำพีเทวดาวะ
อ่า เออ
มันมีตัวเขาบ่แม่
เข้าตัว
อ่ะมันมีอยู่บ่
นี่ดิ
ใส่
เก้าเจ็ดนี่ดิ
อ่
ครับอืมเขา
นี่ดิคำพีเทวดา
า
ตรงๆอีก
นี่ดิ
ครับ
อ่า
งวดวังหันงวดออกหนึ่งหันมันไห้เด้มันไห้บ่คือหมูดอกแม่งอันนี้
เนาะ ให้เนาะอื
มันไห้แปลกหมู
ม
ครับ
แต่ว่ามันก็อยู่ในวงเดียวกันนั่นล่ะ
ค่ะ
เอาเพิ่นก็น่าแม่งวดนี้เพิ่นให้ตัวใด
นี่ นี่ดิ นี่ดิ
เอาเลขคัมภีร์เอาเลขคัมภีร์
งวด อีงวดนี้เพิ่นให้เจ็ด เจ็ดห้า
มีตัวไหนบ้าง
สามศูนย์แปด
เจ็ดห้าสามศูนย์แปด
เจ็ดห้าสามศูนย์แปดเลขเป็นเลข
เออ อีอีงวดว่าหันเพิ่นให้หนึ่งเจ็ดสี่เก้าห้า
เลขเด่น
อืม
หมายความว่าเลขเด่นนะ
อาทิตย์เพิ่นจับคู่ไหมครับ
เพิ่นจับคู่ว่าเพิ่นจับหลายอันนี้
ครับ
เพิ่นให้สามเจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้า
ครับ
เอาเอาไปเขียนให้
ครับ
เอฟ ซี เบิ่งสักก่อน
อืม
จังคัดกันที่หลังดอก
อ่าจังขาดที่หลัง
อ่ะ
แต่เลขไอ้นี่เห็นบ่เพิ่นร้อยเข่าอยู่เรื่อยเห็นบ่เพิ่นร้อยเข่า
จ้าแม่
โอ้แม่นคักเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
อืม
แม่นอีดี
ก็ยังว่าหากินนะมันนี่ก็บ่รวยแต่ก็พอได้กินก็ยังบอกแล้ว
เด็ก ครับ ครับ
พอได้กินได้ใส่เนาะค่ะเนาะ
เออ
เด็กเด่นนะแม่สุดยอดเลย
เออ
บ่พลาดจักงวด
เออบ่พลาด
ครับ
เอาเขียน
เพิ่นซื้อไอ้เพชรชลัดโหนจะแล่มเลี่ยมเพชรชลัดเพิ่นซื้อ
สามตัว ตัวไหนเนาะ
ครับ
ใส่สามตัวเขียนนะ
สามเจ็ดห้าเนาะ
อืม
สามโตแม่บอกเมื่อกี้นี้
เออ
สามเจ็ดห้าบ่แม่
อยู่ในเล่มน้อยนี่เป็น
อ่ะเบิ่งคำพีของแม่
สามเจ็ดห้าศูนย์
ครับ
ห้าเจ็ดหก แปดเจ็ดห้า อันอยู่ในเล่มน้อยๆนี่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 อันนี้
จ้าแม่ โอ
แต่ให้ตรงมัน้บ่ตรงดอก เสื้อแม่แม่เคยซื้อกับมันแล้วถ้าสิเป็นก็เป็นโตกราฟ
หมายความว่าเขาก็ต้องกลับ
เออต้องกราฟต้องตรงเออ
สลับไปสลับมาเอา แล้วแต่ดวงของไฟของมัน
แล้วก็มันอาจจะขึ้นแต้มหนึ่งอันนี้เป็นอันนี้เป็นห้าอันนี้เป็นสี่ แต่ว่าถ้าว่าสี่คือคือกันหลายก็ควรที่เอาสี่
อืม เอาเบิ่งใส่กันแม่นบ่แม่
เออมาเบิ่งมาเปรียบเทียบใส่กันแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ฐานนังใบเลขแม่สิไปซื้อมืออื่นก็ไปเบิกเงินน้ำแล้วก็
ถ้า
ครับ
มันคือกันกับในหนังสือนี่ก็คือแมนเลย
เบิ่ง ก็ถ้าเบิ่งอีกที่หนึ่ง
ครับ
เออถ้าเบิ่งอีกที่หนึ่ง
แต่ว่าอันนี้จดให้เบิ่งเบื้องต้นซะก่อน
เออแมน
ตัวเลขบ่แม่นชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ
เออบ่ได้ชัดเจนเพียงแต่ว่าเบิ่งจากไอ้ที่ว่าเพิ่นเด่นนี่ล่ะนี่นี่นี่ นี่
เดี๋ยวแม่คอยมาสรุปอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ
สองพฤษภาเออจะมาสรุปอีกเทียหนึ่ง
เดี๋ยวให้แม่เพิ่นสรุปให้อีก
คือขันให้เบิ่ง
เออ
ที่หนึ่ง
สิมันสิหลายพี่น้องเอ็ดก็เลยว่าบ่ลงให้ให้เพิ่นจดเอาเพราะ
เออแม่นแม่นแม่น เออให้เพิ่นจด
ครับ
ว่าเฮาเบิ่งบ่เป็นคือยายพิน
นี่ล่ะเออ เออนี่ล่ะ
มันหลายตัว
แม่นเวลาโต
มันหลายตัวแห้ง
แต่ว่า
เดี๋ยว
ถ้าเป็นงวดนี่นั่น
ครับ
จะทิมหนึ่งก็แปดงวดนี่เด้
อ๋อ
ครับ
แปด เออแม่
แปดนี่เด่นคักนะครับเนาะ
แปดเออ แปด
หนึ่งกับแปดห้ามทิ้ง
กับสี่นี่ละสี่นี่ละนี่
ครับ
อ๋อสี่พร้อม
เออ นี่ละนี่ละมันกอดข้อกันมาอยู
อ่ืม แมนอยู่แม่ข้อแม่อยู่
แล้ว อืมไอไอ
แต่ว่าขันเฮาจับถือก็คือกอดข้อมาแน่นอนเนาะแม่เนาะ
เออจะเออ ก็ว่าพอเขาจับถึกปุ๊บอันนี้เกตกับเก้ามัดกับมาเห็นบ่
ครับ
อื
เออมันมาน้ำกัน
ม
พอมางวดนี่ปุ๊บอันใดสิมาน้ำกันเลย
อ้าวหนูหูแล้วบานนี้ต่อไปเลขเด่นอีแม่นี่ต้องหูจักกอดข้อกันไว้มันหลายเทื่อแล้วเป็นจังซี่
เออเออ เออ เออ เออกอดข้อกันไว้
แม่นบ่
แมนเขาก็บอกแล้ว
อื มแต่ว่าเวลาเขาจับเขาอันแม่เอาตัวที่ชอบเนาะมันก็บ่ได้เข้ากอดกันเนาะ
เออแมนแต่ว่านี่แน่นอนอยู่แล้วนี่นี่นี่
นะคะ
นี่นี่แปดกับสี่นี่หลังงวดเลย
ได้แล้วบ่ เอามาสวยเชีย
พวกพวกเขาก็ให้ขึ้นไปแต้มหนึ่งนี่นี่เป็นแปดกับห้านี่ดิ
ครับ
จ้ะแม่
อันนี้เป็นแปดกับสี่
ค่ะ
อ่าแปดสี่แปดห้า
เออแปดสี่แปดห้า
ครับ
แปดสี่แปดห้าสำหรับ
แล้วแล้วแล้วก็ยายาลืมยาทิม
อย่าทิมตัวได้แม่
หนึ่งกับแปด
ครับ
อ๋ออย่าทิ้งหนึ่งกับแปด
ก็เหมือนที่เขาบอกไงยาทิมทิมหากับหกกันเนี่ย
งวดนี้ก็คือทิมบ่ได้มันจะมีเอ่อหนึ่งกับแปดแล้วก็มีสี่พร้อม
เออ เออ
อ๋อห้ามทิม
ห้ามทิม
อันนี้จะเป็นเด่นพร้อมแม่นบ่แม่
เออมันเป็นเด่นพร้อม
อ๋อนะคะ ห้ามทิ้งนะคะท่านผู้ชมตัวนี้เลยนะคะ
เออ แต่ส่วนมากคนในเมืองเนี่ยเขาเขาวิ่งอีหลี ลูกหลานปิดไอ้หน้าต่างแล้วก็เปิดไฟจะเมื่อย
เนาะอากาศร้อนเนาะแม่เนาะมันกับอากาศร้อนหนูก็บ่อยากสำบาย
เออ มือมือเช้านี่เหลืออยู่ร้อยแปดสิบกว่า
อื ม
นั่งทนจนหอดบ่ายสอง
มีน้ำอยู่ตัวนี้
ครับ
คืน
บอก
จนเหลือเหลือห้าสิบใบ
อืม
อ่ะคุณแม่
นะ
เพิ่นให้ซ้ำนี่ซะก่อน
อ่าเอาเพิ่นให้สำลีสกอนอันนี้
ครับ เดี๋ยวคุณแม่จะสรุปให้อีกทีนึงนะครับเนาะ
ที่สรุปให้ดอก
ครับ
ค่ะ
สรุปให้ดอก
งวดนี้ก็บ่ได้มาอุดหนุนคุณแม่เลย
อืม
มาบ่ทัน
แต่งวด
อืมอืม
งวดหน้าเนาะแม่เนาะ
มาไม่ทัน
เปิดไฟลูกละเออ
จ้ะ
บอแต่ธนาคารเปิดหาสิบใบนี่เขาซอยมัด
ครับ
อันนี้เขาบอกเปิดสาเหตุก็ไม่หากินเขา
อันนี้ธนาคารปิดเนาะ
เออ
ไม่สั่งเขาก็อุดหนุนแม่แล้วเนาะจ้ะเนาะ
เออเหลือเหลือห้าสิบใบนี่มัดกับใบหนึ่งเคิงเขา
ค่ะ
ครับ
ก็สิเริ่มออกมาหาซื้อแล้วก็ละหาใบสิบใบ
เอาพี่น้องฝากไว้ในเด้อผู้ใดอยากไปอุดหนุนคุณยายพินนะคะอยู่ที่เอ่อหน้าธนาคารออมสินอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะคุณแม่นั่งเอ่อขายลอตเตอรี่อยู่ที่นั่นใครที่อยากจะสนับสนุนคุณแม่นะคะช่วยไปอุดหนุนคุณแม่ด้วยนะคะงวดที่ผ่านมาเหลือห้าสิบใบ
เออ เออ แล้วห้าสิบใบมีกล่องนี่
อืมครับเป็นกำไรของแม่พอดีเนาะแม่เนาะ
เออ เออเป็นกำไรน่ะ
เป็นกำไรมาก
อืมคุณแม่งวดนี้เลยบ่มีกำไรเลย
เออ เออแกมืออื่นจะไปเบิกเงิน
พ่อแน่ดอกแม่
ผู้เฒ่าจะหาพันมาทำเนาะ
อาจ อาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้
จักว่าท่านในตรวจ
อยู่ในหันละ ครับขอให้แม่โชคดีเด้อ รางวัลที่สี่ที่สามที่สองยัง
ท่านได้ตรวจนะคะ
ท่านในตรวจมืออื่นเราจะออกไปเบิกเอาเงินแล้วก็จะไปซื้อใบเลข
เหลืออยู่ที่ห้า ครับ
แล้วก็เอาใบเลขมาเบิงเบิงว่ามันคือกันกับพวกนี้กับแมนโลด
จะมาวิเคราะห์ตัวเลข
ครับ
เออสิมาวิเคราะห์ตัวเลขคือกันซื่อๆ
แม่นบ่แม่ ค่ะ
ต้องต้องวิเคราะห์ตัวเลขดิ
แต่ว่าหนูว่าแม่นคักอยู่นี่เบิ่งเลยป๊าดเลขยายพินแม่พี่น้อง
แม่น
แม่นจับกอดคอนี่ตัว
แล้วก็
เข่าเต็มเต็มเลยดินี่เก้าเจ็ดว่าสันเด่นเก้ากับเจ็ดพี่น้องอะ
น่า อ่า อ่าแต่ว่าพระ อ่ากระเจ้าคณะอำเภอโอ้คณะจังหวัดไอ้กาฬสินธุ์มายกช่อฟ้าอยู่บ้านน้องโดนเก่ากะเว้าเขา
อะไร เพิ่นมาจะไรแม่
ครับ
ห้องของโบสถ์ที่สิยกช่อฟ้าขึ้นนี่
ค่ะ
มันสิมีสี่ห้องแต่สี่สี่นี่บ่เอาเด้อ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ มีห้อง ห้องที่สาม ห้องที่ห้าเป็นเลขคีกเมดห้องที่เจ็ดห้องที่เก้ามีสี่ห้อง
ค่ะ อ๋อ
แต่บอมบอมไม่ไหนเลขเด้อเพิ่นว่า
อืม ครับ
มันเป็นห้องของในโบสถ์
ค่ะ
จังสิยกช่อฟ้าได้ ห้องที่สาม
อืม อืม
ห้องที่ห้าห้องที่เจ็ดห้องที่เก้าคนมาหาซื้อเจ็ดเก้าถ้ามีหลักขายดีมือ
ป้า
ครับ
มือวันมือว่านมือกรนี่
เอากับเขาเจ็ดเก้า
เออไปเข้าเจ็ดเก้าของเพิ่นแต่มันบ่มีมันเมิดแล้ว
ตรงๆเลยเนาะ อืม
ป้าไอ้ยายหูอยู่ว่าคนบ้านใหญ่นี่แหละได้ดึกหน่อยมาจากกลับจากกรุงเทพมันมาซอยซื้อได้แมนเจ็ดเก้า
แม่ซื้อได้แม่พร้อมบ่แม่ก็ได้ขายให้เขาอยู่บ่
ฮะ ขายแม่จำได้เด็กน้อยจาก
อ๋อ
ไอ้บัตรทูบ้านแต่มาเล่นสงกรานต์ซื้อไปเมิด
อยู่แถวแถวบ้านนี่ล่ะเพิ่น
เอออยู่บ้านขมินนี่ละ
เพิ่นกลับมาเพิ่น
ครับ
เออเพิ่นกลับมาเพิ่นมาซื้อแม่ออกไปขายตอนแรกซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นอุดหนุนแม่ว่าไงซะ
เออเจ็ดเก้าเขาได้ไปเมิด
ครับ
ป้า
โอ้ก็
กลับกรุงเทพไปเมิด
หลายใบอยู่บ่แม่
ดีใจกับเพิ่นเนาะครับเนาะ
หกใบแหละเขาซอยซื้อ
โอ้
ครับ
ได้เจ็ดเก้าหกใบนะคะท่านผู้ชมดีใจกับอัน
เออ
อ่ะ
เป็นผู้หญิงบ่
ก่อน
เป็นไปยิ่งเด็กหน่อยวัยรุ่น
ลงคลิปนะครับ ก็เป็นตัวเลขแนวทางของ
โอ้ก็โชคดีค่ะ
เออเอากลับไปขึ้นกรุงเทพพุ่นแล้วเพิ่น
คุณยายพินนะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภาคม
ว่าเจ็ดเก้า
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
แม่ก็มักอยู่เพราะว่าพระเจ้ามานางว่าจังสั่นแต่เลขเจ้าของมันหมดแล้วว่ะ
เอาไว้เป็นแนวทางไว้ด้วยครับเด้อ
บอกก็คือ
เพิ่นเออเพราะเพราะว่า
สำหรับตัว
ต้องขาย
มันเป็นเลขที่เด้อเพิ่นว่าเป็นเลขห้องถ้าบ่มี
เลขเด่นเลขวิ่งของคุณยายพินแม่นมากนะครับ
สี่ห้องนี่เอาไว้ถ้าไอ้
งวดนี้ให้แปด
กรรมอีหยังจะไปบวชไปหยังนั่นก็บ่ได้
สี่และหนึ่งนะครับ
แต่เป็นเลขคู่ว่าได้เป็นเลขที่สามห้าเจ็ดเก้าสี่ห้อง
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ใครเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
มันก็แม่นคำพูด
อ่ะสวัสดีครับ
มันก็ห้าเก้าอีกเด้ห้าเก้าหก